อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1111 ต้าเสิน ดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาในยามเช้าตรู่ แสงอาทิตย์ขับไล่ความมืดมิดให้ลับหายไป เหล่าผู้คนตื่นขึ้นจึงทำให้เมืองเมคาคล้อยมีชีวิตชีวา ร้านค้าเปิดขึ้นทีละร้าน ถนนทางฝั่งตะวันตกคับข้างไปด้วยผู้คนส่งเสียงร้องตะโกน ปาท่องโก๋ผุดขึ้นมาจากกระทะร้อนๆซาลาเปาก้อนโตเปิดผ่านตะกร้านึ่ง เต้าหู้และของกินอื่นๆทำให้ถนนสายนี้มีชีวิตชีวา ร้านค้าของเซิ่งฉุยซานเป็นร้านขายเหล้า เหล้าของตระกูลเซิ่งนั้นสดชื่นและรสชาติไม่ขม การดื่มในตอนเช้าไม่ทำให้เมาแต่กลับทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า มันจึงค่อนข้างเป็นที่นิยม เซิ่งฉุยซานอายุราวๆ50 ปียืนด้านข้างๆร้านพร้อมกับกล้องสูบยา หันมองผู้คนที่กำลังทำงาน ใบหน้าเหี่ยวย่นเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งเพิ่งจะซื้อเหล้ามาหนึ่งไหพลันเขย่าก่อนจะดื่มไปอึกใหญ่ เขายิ้มให้แก่ผู้เฒ่าเซิ่งและเอ่ยขึ้นมา ลุงเซิ่งเหล้าท่านไม่รสชาติเหมือนก่อนแล้ว ท่านลืมวัตถุดิบอะไรไปหรือเปล่า ผู้เฒ่าเซิ่งเบิกตาพลางพ่นควันออกมา ไร้สาระหน้าเหล้าของตระกูลเซิ่งข้า ก่อนที่ผู้เฒ่าเซิ่งจะเอ่ยจบชายวัยกลางคนหัวเราะเหล้าของตระกูลเซิ่งส่งต่อมาหลายพันปี เป็นที่เลื่องลือเหมือนยาอายุวัฒนะ ลุงเซิ่งท่านพูดแบบนั้นเกือบทุกวัน ข้ายังต้องออกไปทำงาน ข้าไม่มีเวลามาฟังคำพูดยาวเหยียดของท่านหรอกนะ ชายวัยกลางคนมองเหล้าด้วยรอยยิ้มและจากไป ผู้เฒ่าเซิ่งนำกระบอกยาสูบขนาดใหญ่ออกมาและพึมพำ ไอ้หนูนั่นจะรู้อะไร เหล้าตระกูลเซิ่งถึงกับทำให้เหล่าเซียนเมามาแล้วมากกว่าพันปี เขายังมีไม้แกะสลักที่มีอายุขัยมากกว่าพันปี ไม้แกะสลักพวกนี้เป็นของบรรพชนตระกูลเซิ่งรุ่นแรกแห่งเมืองเมคาคล้อยและใบหน้าพร่ามัว มีตำนานหนึ่งที่ถูกส่งต่อมาภายในตระกูลเซิ่งอยู่หลายรุ่น ตำนานนั้นกล่าวว่าตระกูลเซิ่งเดิมทีไม่ได้มาจากเมืองเมคาคล้อย แต่ย้ายมาที่นี่เนื่องจากภัยพิบัติพายุหิมะ ข่าวลือยังบอกว่าบรรพชนเขายังเคยอาศัยอยู่กับเซียนคนนั้นมามากกว่า60 ปี เซียนคนนั้นยังเป็นผู้มีพระคุณช่วยเหลือพวกเขาให้ย้ายมาที่นี่ บรรพชนเซิ่งต้าหนิวมีอายุถึง137 ปีแม้กระทั่งก่อนตายเขายังจดจำถึงเซียนคนนั้นได้ เรื่องราวนี้ถูกส่งต่อมาหลายรุ่นมันจะเป็นเรื่องโกหกไปได้อย่างไร ผู้เฒ่าเซิ่งขมวดสายตาตกใส่กล้องยาสูบบนพื้นดูภาคภูมิใจยิ่ง ทว่าเขาก็ต้องลูบสายตาอย่างรวดเร็วจ้องมองไปบนท้องฟ้าและอ้าปากกว้าง เดิมทีท้องฟ้าสว่างสดใสดวงอาทิตย์เป็นประกาย ทว่าในตอนนี้พลันปรากฏระลอกคลื่นขนาดใหญ่กวาดไปทั่วทั้งน่านฟ้า เสียงดังสนั่นกึกก้องทำให้ถนนที่มีชีวิตชีวาเงียบลงทันทีทุกคนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยสายตาตื่นตระหนก หลังจากระลอกคลื่นผ่านไปไม่นานลำแสงหลายเส้นปรากฏขึ้นและตกลงมาราวกับอุกกาบาต ลำแสงพวกนี้ทะลวงผ่านชั้นบรรยากาศได้ง่ายๆและเปลี่ยนกลายเป็นเหล่าเซียนผู้คนบนพื้นต่างร้องอุทานและเริ่มสั่นเทาบางคนซ่อนตัวอยู่ในบ้านทันทีและไม่กล้าโผล่ออกมา อย่ารบกวนคนธรรมดาพวกนี้รีบไปรวมกันในทะเลปีศาจเสียงสั่งการดังสะท้อนดุจสายฟ้าร้อง ขณะเดียวกันเหล่าเซียนที่ตกลงมาพลันเหินร่างออกไปไกลฉากเหตุการณ์เดียวกันนี้ปรากฏขึ้นไปทั่วดาวซูซาคุ เกิดการเปลี่ยนแปลงอันน่าตกตะลึงจนหลายจักรวรรดิตื่นตระหนก เหล่าคนธรรมดาทั้งหมดสั่นเทาไม่รู้ว่าต้องทำอะไร โชคดีที่เหล่าเซียนพวกนี้ไม่ได้ทำอันตรายใครเลยพวกเขาปรากฏตัวขึ้นและเหินร่างออกไป เหล่าเซียนบนดาวซูซาคุต่างก็พบเจอเรื่องนี้ไปด้วยทว่าไม่มีใครกล้าเหาะเหินขึ้นและเอ่ยคำถาม แม้แต่เซียนขั้นตัดวิญญาณและแปลงวิญญาณยังไม่กล้าเซียนต่างถิ่นเหาะเหินข้ามผ่านท้องฟ้าพวกนี้แข็งแกร่งพอจะทำให้พวกเขาตัวสั่นบางคนเพียงแค่ส่งสายตาก็ทำให้พวกเขาแตกสลายได้แล้ว แม้กระทั่งเซียนขั้นเทวะบนดาวซูซาคุยังจ้องมองท้องฟ้าด้วยความตื่นตระหนกโจวูไท่สีหน้ามืดมนเขาสามารถต่อกรกับเซียนที่เหาะเหินอยู่บนท้องฟ้าได้ไม่กี่คนเท่านั้นส่วนที่เหลือแค่กลิ่นอายก็ทำให้เขาต้องกลืนน้ำลายแล้วโชคดีที่พวกเขามีกองกำลังหลายกลุ่มไม่มีใครก่อกวนเซียนบนดาวนี้ทุกคนต่างก็มุ่งหน้าไปทะเลปีศาจทั่วท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยลำแสงวินาทีต่อมาเงายักษ์ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นในท้องฟ้า ดวงอาทิตย์ถูกร่างเงานี้ปกคลุมทั้งดวงดาวถูกปกคลุมด้วยร่างเงา เงาเหล่านี้คือตำหนักของอารามเทพอัศนีพวกเขาไม่ได้ตกลงมาบนดาวซูซาคุแต่โคจรไปรอบๆนอกจากนี้ดาวซูซาคุถือว่าเป็นดาวไร้ค่าอยู่ครึ่งหนึ่งมันจึงไม่สามารถอดทนต่อความผันผวนจากตำหนักได้ หลังจากเงาปรากฏขึ้นเพียงเวลาไม่นานโลงศพเริ่มตกลงมา พวกมันมีขนาดแตกต่างกันหลายแบบและถูกล้อมรอบด้วยเซียนจำนวนมาก เหล่าเซียนลอยเข้าหาทะเลปีศาจพวกเขาเห็นรูปปั้นขนาดใหญ่บนพื้นซึ่งมันคือรูปปั้นในสำนักฟ้าเมคาเซียนโอหังคนหนึ่งจากฝ่ายทุกชั้นฟ้าเห็นว่าดาวเคราะห์เซียนเล็กๆถึงกับกล้าสร้างรูปปั้นแบบนี้เขารู้สึกว่ารูปปั้นนี้ดูคุ้นๆแต่ไม่คิดอะไรมากความพลันพ่นลมหายใจและกำลังจะทำลายยามที่ผ่านไป แต่ขณะที่แขนขวากำลังตกลงไปน้ำเสียงหญิงสาวดังออกมาด้านหลัง หยุดเซียนคนนั้นตกตะลึงพร้อมกับหันมองกลับหลังซื่อจื่อเฟิงนี่มันหมายความว่าอะไรคนที่เอ่ยขึ้นมาคือซื่อจื่อเฟิงนางมองเซียนที่โอหังด้านหน้าและเอ่ยท่าทีสงบนิ่ง ดูให้ชัดๆว่ารูปปั้นนี้สลักใครอยู่เพียงแค่นั้นนางก็ไม่สนใจคนตรงหน้านางหันไปมองรูปปั้นด้วยสายตาซับซ้อนและถอนหายใจก่อนจะเหินจากไป เซียนผู้โอหังขมวดคิ้วและมองรูปปั้นอย่างละเอียดยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกคุ้นๆจากนั้นดวงตาเบิกกว้างและอ้าปากค้างนี่มันเทพสายฟ้าซิ่วมู่ แม้ฝ่ายทุกชั้นฟ้าจะถอนตำแหน่งหวังหลินออกไปแล้วทว่าการต่อสู้เพื่อตำแหน่งของเขาต่างก็โด่งดังมาก มันไม่ใช่เรื่องที่จะลืมกันได้ในเวลาไม่กี่ร้อยปีเซียนผู้โอหังคนนี้พลันหนังศีรษะด้านชา เขารู้จักอีกฉายาของซิ่วมู่ว่าคือเจ้าปีศาจและไม่ใช่สิ่งที่เขาจะลืมเลือนได้ เขาพลันรู้สึกว่าการทำลายรูปปั้นใครสักคนเป็นเรื่องไร้ประโยชน์ ดังนั้นจึงหันตัวกลับและรีบจากไป ปรมาจารย์จงเฉินและพรรคพวกพร้อมกับคนแห่งสำนักซากศพต่างก็สังเกตเห็นสิ่งนี้ หลังจากส่งคำสั่งออกไปจึงไม่มีใครกล้าคิดทำลายรูปปั้นอีกเลยสำนักซากศพฝ่ายทุกชั้นฟ้าและกองกำลังพันธมิตรเซียนต่างก็รวมกันบนดาวซูซาคุ ทั้งหมดรวมกันที่ทะเลปีศาจโดยใช้ข้อมูลที่ได้รับมา ดาวซูซาคุไม่ได้ใหญ่มากดังนั้นจึงมุ่งหน้าไปที่ทะเลปีศาจอย่างรวดเร็วความจริงแล้วไม่มีฝั่งไหนส่งเซียนมาที่ดาวซูซาคุมากไปนักทั้งหมดมีอยู่ราวๆ 7,000 คนซึ่งเป็นคลื่นลูกแรกเข้าตรวจสอบพื้นที่ นอกจากนี้ถึงแม้ข้อมูลของหวังหลินจะมีความน่าเชื่อถือสูงมากพวกเขาก็ยังต้องยืนยันก่อนเซียนอีกหลายคนกำลังลอยตัวอยู่นอกดาวซูซาคุทั้งหมดอยู่ในกลุ่มของตนเองรอคอยข่าวจากกลุ่มแรกกฎเกณฑ์ทั้งหมดที่ขวางทางสู่ดินแดนเทพโบราณเป็นสิ่งไร้ค่าสำหรับสายตาเซียนพวกนี้ ทั้งหมดทะลุผ่านและมาถึงพื้นที่ดาราล่มสลายซึ่งเป็นจุดทางเข้าสู่ดินแดนเทพโบราณเสียงคำรามดุร้ายดังออกมาจากทางเข้ารูปทรงไข่ซึ่งนำทางสู่ดินแดนเทพโบราณ บททดสอบแรกในการเข้าไปดินแดนเทพโบราณคือนรกมืดมิดเต็มไปด้วยก้อนหินลอยเคว้งคว้าง แต่ในขณะนี้ก้อนหินทั้งหมดแตกสลายดวงตาหลายคู่ส่องสว่างสถานที่ที่หวังหลินเกือบตายและเจอกับคางคกสายฟ้าตอนนี้กลับเต็มไปด้วยอสูรดุร้ายมากมาย รอคอยอย่างเงียบๆเสียงคำรามผุดออกมาจากรูปทรงไข่ในทะเลปีศาจซึ่งนำทางสู่ดินแดนเทพโบราณเซียนรอบด้านหยุดชะงักชั่วครู่เดียวก่อนจะก้าวเข้าไปในนั้น ยามที่เซียนกลุ่มแรกปรากฏตัวขึ้นมาลำแสงสีแดงสายหนึ่งพุ่งออกมาจากขุมนรกไร้ก้นบึ้งแค่เซียนคนหนึ่งกำลังขยับแสงสีแดงกระพริบออกมาจากด้านล่างและร่อนลงใส่ ร่างคนผู้นั่นสั่นเทาตกอยู่ในความมึนงงชั่วขณะแสงสีแดงใกล้เข้ามา มันคืออสรพิษสีแดงยาวเกือบหมื่นฟุตเข้ากลืนกินเซียนคนนั้นทันที การโจมตีนี้เป็นสัญญาณแห่งการเริ่มสังหาร อสูรดุร้ายหลายตัวพุ่งออกไปและเริ่มการต่อสู้เป็นตายกับเหล่าเซียนที่เข้ามา โลหิตไหลย้อมเป็นสายฝนในนรกแห่งนี้กระตุ้นนิสัยอันดุร้ายของพวกมันตามธรรมชาติออกมา ขณะที่การต่อสู้ดำเนินต่อไป พลังดั้งเดิมผันผวนค่อยๆแพร่กระจายไปสู่ส่วนลึกของนรกที่แม้แต่หวังหลินก็ไม่ได้สำรวจ ดวงตาสีแดงโลหิตสองดวงมองขึ้นไปยังเหล่าเซียนด้านบน ขณะเดียวกันภายในทะเลโลหิตส่วนลึกของดินแดนเทพโบราณ ต้าเสินเรือนผมสีแดงกำลังนั่งอยู่บนยอดเสา นิ้วมือกำลังวาดอยู่บนพื้นเกิดเสียงแกรกแกรกเขาค่อยๆเงยศีรษะขึ้นมาเผยรอยยิ้ม จากนั้นยกแขนขวาขึ้นมาบีบรัดอย่างรุนแรง ตอนที่ 1112 เรียกให้ช่วยในแดนสวรรค์พิรุณ เพียงแค่คว้าจับพลันเกิดคลื่นโกรธเกรี้ยวขึ้นมาในทะเลโลหิตปลดปล่อยเสียงคำรามสั่นสะเทือนสวรรค์ ท้องฟ้าสีแดงโลหิตบิดเบี้ยวราวกับมีพลังอันแข็งแกร่งกำลังแตกออก จากนั้นมิติก็ถูกฉีกกระชาก รอยแตกร้าวนี้ยาวมากกว่าแสนฟุต จิตสังหารที่ระงับไว้มานานหลายพันหลายหมื่นปีได้ระบายออกมาเป็นครั้งแรก ซึ่งเพียงพอจะทำให้ทะเลโลหิตสั่นเทา แรงกดดันผุดออกมาจากรอยแยกทะเลโลหิตไม่เกรี้ยวกราดอีกแล้วแต่กลับเป็นแรงกดดันผลักมันให้ออกไป รอบรอยแตกร้าวมีสายฟ้าระเบิดผุดออกมาเกาะกุมไปทั่ว ต้าเสินเงยศีรษะเผยท่าทางเหี้ยมโหด หอกสังหารเทพเจ้าสมบัติแห่งราชวงศ์ในนามต้าเสินจงลงมา สิ้นเสียงเอ่ยพลันเกิดเสียงคำรามดังออกมาจากรอยแยก แสงสายฟ้ากระพริบวูบวาบ ลำแสงสีแดงสายหนึ่งพุ่งออกมาเข้าหาแขนขวาของต้าเสิน ต้าเสินคว้าเอาไว้ทันที แสงสีแดงดิ้นรนอยู่ทั่วครู่จากนั้นก็หยุดลง มันเปลี่ยนกลายเป็นหอกสีแดงเข้มยาวพันฟุต เส้นแสงโค้งรอบตัวมันส่งกลิ่นอายน่าเหลือเชื่อ ต้าเสินถือหอกเผยรอยยิ้มกระหายโลหิต จากนั้นโยนออกไปอย่างรุนแรง หอกสังหารเทพเจ้าทะลวงผ่านท้องฟ้าแห่งโลกทะเลโลหิตจนเกิดเสียงระเบิดสั่นสะเทือนสวรรค์ ท้องฟ้าดูเหมือนกำลังล่มสลาย วินาทีที่หอกแทงทะลุออกไปมันเคลื่อนไหวเร็วยิ่งขึ้น ทะลุทะลวงพื้นที่หลายแห่งในดินแดนเทพโบราณจนกระทั่งมาถึงขุมนรก มันเร็วมากและมีกลิ่นอายที่แม้แต่เซียนขั้นทลายสวรรค์ยังต้องตกตะลึง หอกกระพริบวาบสีแดง เคลื่อนไหวดุจมังกรเข้าหาเหล่าเซียนที่กำลังต่อสู้กับอสูรดุร้ายพวกนั้น เมื่อหอกสังหารเทพเจ้าปรากฏขึ้น เหล่าเซียนทั้งหมดสั่นสะท้าน เสียงกรีดร้องดังระงมก่อนที่จะมีเวลาตอบสนองเสียอีก ทว่าขณะที่แสงสีแดงกระพริบวูบวาบ เหล่าเซียนทั้งหมดที่อยู่ใกล้พลันแตกสลายกลายเป็นกองโลหิต แต่โลหิตนี้ไม่ได้สลายไปไหนมันถูกแสงสีแดงดูดซับเข้าไป ไม่มีใครต่อต้านหอกสังหารเทพเจ้าได้เพียงกระพริบตาเซียนมากกว่าครึ่งที่เข้ามาต่างก็ตายตกกันไป เหลืออยู่ไม่กี่คนที่กำลังถูกอสูรดุร้ายเข้าต่อสู้ เซียนประมาณพันคนต่างก็เผยอาการตื่นตระหนก หอกสังหารเทพเจ้าห่อหุ้มด้วยแสงสีแดงไม่ได้ติดตามพวกเซียนที่กระจัดกระจายกันออกไป มันพุ่งเข้าหาทางเข้ารูปทรงวงรีและพุ่งออกไปแทน เมื่อมันออกไปจากดินแดนเทพโบราณได้และปรากฏตัวในทะเลปีศาจทั้งดวงดาวเกิดการสั่นเทากลิ่นอายมิอาจบรรยายได้พลันปรากฏ พลังดั้งเดิมเบื้องหน้ามันทั้งหมดถูกผลักกลับไปราวกับไม่ว่าหอกสังหารเทพจะอยู่ที่ไหน พลังดั้งเดิมไม่อนุญาตให้มีอยู่ แสงสีแดงส่องสว่างเจิดจ้าหอกสังหารเทพพุ่งออกไปจากทะเลปีศาจลำแสงสีแดงพุ่งเข้าสู่ท้องฟ้า ชั้นบรรยากาศแยกออกห่างทำให้หอกเข้าสู่อวกาศโดยไร้การต่อต้าน ผ่านไปหลายหมื่นปีในที่สุดอาวุธของเผ่าเทพโบราณสายเลือดราชวงศ์ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เหล่ากองกำลังด้านนอกดาวซูซาคุต่างก็สัมผัสถึงกลิ่นอายสั่นสะเทือนสวรรค์ ขณะที่พวกเขากำลังตอบสนองหอกสังหารเทพเข้ามาใกล้กับตำหนักแห่งหนึ่งของอารามเทพอัศนี หอกสังหารเทพเจ้าแทงเข้าใส่ตำหนักจนเกิดแสงกระพริบสีแดง ตำหนักสั่นเทาและแตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หอกไม่หยุดแค่นั้นมันแทงทะลุผ่านตำหนักทั้งหมดของฝ่ายทุกเชนฟ้าจนพวกมันพังทลาย แม้กระทั่งสำนักซากศพก็ยังได้รับผลกระทบไปด้วยโลงศพทั้งหมดแตกสลายทีละโลง แม้กระทั่งหุ่นเชิดซากศพด้านในก็ยังเปลี่ยนกลายเป็นผุยผง กองกำลังพันธมิตรเซียนประสบความยากลำบากมหาศาล หอกสังหารเทพเจ้าทะลุผ่านฝูงชนและส่งเสียงกรีดร้องดังระงมใครที่อยู่ใกล้จะถูกสังหารทันที ในหมู่พวกเขามีหญิงชราขั้นทลายสวรรค์จากพันธมิตรเซียนอยู่ด้วย นางคิดว่าตนเองสามารถหยุดหอกสังหารเทพเจ้านี้ได้ชั่วขณะ ด้วยระดับบ่มเพาะขั้นทลายสวรรค์ระดับต้นและใช้วิชาเซียนได้ ทว่าหอกสังหารเทพเจ้าไม่สนใจวิชาทั้งหมดและพุ่งทะลุหน้าอกนางออกไป สายตาไม่เชื่อกับสิ่งตรงหน้าพลางมองบนหลุมในหน้าอก วินาทีต่อมาร่างกายก็แตกสลายแม้แต่วิญญาณดั้งเดิมก็ไม่มีเหลือ ปรมาจารย์จงเฉินหรี่ตาแคบเขาและผู้อาวุโสคนอื่นๆเหาะเหินออกมา สำนักซากศพส่งเซียนออกมาเข้าโจมตีหอกสังหารเทพเจ้าด้วยเช่นกัน ขณะที่เซียนเหล่านี้กำลังจะโจมตีหอกสังหารเทพเจ้าหันตัวกลับสู่ดาวซูซาคุ กลับสู่ทะเลปีศาจและหายกลับเข้าไปในดินแดนเทพโบราณ ยามที่หอกเทพเจ้าหายไปน้ำเสียงแหบพร่าดังสะท้อนไปทั่วดวงดาวและเข้าสู่อวกาศข้ากำลังรอคอยพวกเจ้าอยู่ ปรมาจารย์จงเฉินเงียบสงัดผู้อาวุโสเผยสีหน้าเคร่งเครียดบางคนใบหน้าซีดเซียวและไม่เชื่อกับตาตัวเอง นี่มันอะไรกัน ที่หวังหลินพูดเป็นเรื่องจริงดวงตาปรมาจารย์จงเฉินส่องสว่างเขามาที่นี่เพราะมีคำสั่งจากคนในฝ่ายทุกชั้นฟ้าที่เขาเคารพเขาจึงต้องมา หลังจากขบคิดเล็กน้อยปรมาจารย์จงเฉินร้องตะโกนเซียนทั้งหมดตามข้าไปที่ดาวซูซาคุสิ้นคำพูดเขาก็ลอยเข้าหาดาวซูซาคุเหล่าผู้อาวุโสและเซียนมากมายติดตามเขาไป ส่วนทางสำนักซากศพขบคิดเล็กน้อยและเอ่ยน้ำเสียงเหมือนก้อนหินกำลังเสียดสีกันดังกึกก้องสำนักซากศพมุ่งหน้าไปทั้งสำนักเคลื่อนไหวกลุ่มเซียนพร้อมด้วยโลงศพเหาะเหินเข้าหาดาวซูซาคุ ด้านหน้าเป็นคนจำนวน8คนล้อมรอบด้วยหมอกสีดำและปลดปล่อยแรงกดดันทรงพลังทางฝ่ายพันธมิตรเซียนขบคิดชั่วครู่และไม่ได้ส่งกองกำลังทั้งหมดไป พวกเขาเหลือคนเพียงครึ่งเดียวและคนที่เหลือติดตามผู้อาวุโสที่ตนเองเคารพเข้าหาดาวซูซาคุ ขณะเดียวกันตัวตนในส่วนลึกสุดของชั้นนรกในดินแดนเทพโบราณก็พลันตื่นขึ้นจากการผันผวนของพลังดั้งเดิม ร่างอันพร่ามัวของมันค่อยๆเผยออกมา ร่างมันไม่ได้สูงมากเพียงแค่20 ฟุตเท่านั้นมันรูปร่างเหมือนมนุษย์ เหมือนเป็นชายหัวล้านแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนอ้าปากค้างได้ก็คือคอของมัน ตรงคอแยกออกมาเป็นกิ่งก้านจำนวน18กิ่งหนาเท่างูเหลือมราวกับสร้างขึ้นมาเป็นอสรพิษ18ตัว แต่ละกิ่งก้านมีหัวมนุษย์อยู่หนึ่งหัวมีทั้งชายและหญิง หนุ่มและแก่เพียงแค่ชำเลืองมองก็บอกได้ว่ามันไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นอสูรดุร้ายลึกลับตำนานเกี่ยวกับมันมีอยู่แต่ไม่แม่นยำนักและไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียว ตำนานหนึ่งบอกว่ามันเป็นจิตวิญญาณจากยุคบรรพกาลซึ่งเรียกกันว่าจื่อและมีรูปร่างเหมือนมนุษย์แทนที่จะถือกำเนิดขึ้นมามันกลับถูกสร้างขึ้นมาและกลายเป็นตัวเต็มวัยใน3 วัน มันฝืนลิขิตสวรรค์และตายด้วยการถูกตัดศีรษะอสูรร้ายนามว่าจื่อเซี่ยงจึงถือกำเนิดขึ้นมาจากซากศพ ยามที่มันถือกำเนิดมีเพียงแค่หัวเดียวทุกครั้งที่มันกลืนกินโลกก็จะได้รับอีกหนึ่งหัวและมีวิชาใหม่ มันกล้าเผชิญหน้าต่อสู้กับโลกาและสามารถหลับไหลได้เป็นนิรันดร์ณตอนนี้ในแดนสวรรค์พิรุณเมื่อเทียบกับแดนเทพโบราณแล้ว ทุกอย่างที่นี่สงบสุขยกเว้นรอยร้าวที่ปรากฏขึ้นในท้องฟ้าและเกิดการสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่องจากพื้นดิน กลุ่มของหวังหลินมีระดับบ่มเพาะก้าวล้ำเกินกว่าที่แดนสวรรค์พิรุณจะทนรับได้ ขณะที่พวกเขาเข้ามาชิ้นส่วนจุดหนึ่งแตกสลายก่อเกิดเป็นแรงดึงดูดขนาดใหญ่ดึงชิ้นส่วนอื่นๆเข้ามาใกล้ หวังหลินยืนบนสถานที่สูงมองชิ้นส่วนแดนสวรรค์พิรุณอันคุ้นเคย ดวงตาเปล่งประกายนึกถึงอดีตที่ผ่านมาและค่อยๆพบชิ้นส่วนที่เขาเคยได้ยินเสียงเรียกให้ช่วยเหลือ รอบด้านมีอีกหลายสิบคนทั้งหมดมองมาที่หวังหลินเพียงคนเดียว พวกเขาต้องติดตามหวังหลินเพื่อทำภารกิจช่วยเหลือจักรพรรดิมังกรฟ้า อีกทั้งหวังหลินก็เป็นจักรพรรดิวิหกเพลิง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือมีเพียงหวังหลินคนเดียวที่รู้ตำแหน่งจักรพรรดิมังกรฟ้าถูกขังเอาไว้ หวังหลินขยับร่างพุ่งลงไปด้านล่างจนเกิดเสียงดังสั่นสะเทือนไม่มีใครลังเลใจในการติดตามหวังหลิน พวกเขาไม่สามารถอยู่ที่นี่นานเกินไปได้ไม่เช่นนั้นจะทำให้แดนสวรรค์พิรุณล่มสลายในระดับกว้างใหญ่ถึงตอนนั้นลืมการช่วยจักรพรรดิมังกรฟ้าไปได้เลยแม้กระทั่งการช่วยฉิงหลินก็ทำไม่ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องรวดเร็ว ทุกคนที่นี่ต่างก็รู้เรื่องนี้ดี หวังหลินเคลื่อนไหวรวดเร็วแต่ไม่ได้ใช้ความเร็วเต็มที่ เหาะเหินอย่างอ่อนโยนไม่ไปกระตุ้นให้เกิดการแตกสลายมากกว่าเดิม ระหว่างทางพวกเขาไม่ได้พบเจอเซียนคนใด แม้จะมีเซียนเข้ามาที่นี่ผ่านทางเตาหลอมพิรุณ เมื่อพวกเขาเห็นสถานการณ์ที่นี่จึงตระหนักได้ว่ามันไม่มั่นคง และเลือกจะจากไปด้วยความหวาดกลัว เวลาผ่านไปจนเหลือเวลาไม่มากนัก รอยร้าวในแดนสวรรค์พิรุณปรากฏมากขึ้น เสียงดังสั่นสะเทือนออกไปไกลและชิ้นส่วนอีกแห่งแตกสลาย หวังหลินพลันมาถึงชิ้นส่วนที่เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ หวังหลินจำได้ชัดเจนว่าเสียงเรียกขอความช่วยเหลือดังออกมาจากภูเขาที่ดูเหมือนเป็นที่กักขัง หลังจากร่อนลงบนนั้นจึงส่งสัมผัสวิญญาณออกไปและพบภูเขาที่ห่างออกไป 5,000 ลี้ หวังหลินรีบเหาะไปทางนั้นอย่างรวดเร็ว เขาเข้าไปใกล้ขึ้นและใกล้ขึ้น เหล่าผู้อาวุโสสำนักมังกรฟ้าด้านหลังหวังหลินต่างก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น พวกเขารอคอยวันนี้มานานเกินไปแล้ว ยิ่งคาดหวังไว้สูงก็ยิ่งหวาดกลัวต่อความผิดหวัง วินาทีนั้นจิตใจเต็มไปด้วยความกังวล แม้กระทั่งจิตใจแห่งเต่าก็ยิ่งไม่มั่นคง ครู่ต่อมาภูเขารูปร่างกรงขังจึงปรากฏเบื้องหน้าสายตาทุกคน ที่นี่แหละที่ข้าได้ยินเสียงเรียกขอความช่วยเหลือ หวังหลินชี้ไปข้างหน้า ผู้อาวุโสสำนักมังกรฟ้าพุ่งออกไปหาภูเขา ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วย น้ำเสียงอ่อนแรงดังสะท้อนขึ้นมาตอนที่พวกเขาเข้าไปใกล้ หวังหลินหยุดชะงักทันทีแต่ทุกคนรอบตัวเขาดูเหมือนจะไม่ได้ยินมันเลย หวังหลินดวงตาส่องสว่างขึ้นและเอ่ยออกมา พวกท่านได้ยินไหมเสียงเรียกขอความช่วยเหลือ